ลุยศึกนี้ศักดิ์ศรีที่เรานั้นมีอยู่ใช้ใจสู้ร่วมกันก็โชว์ศักดา ชวนจับมือกันรวมพลังใครที่ยังอย่าอายอย่าเลยอย่าช้าสงคราม
สวัสดีครับ
และน้ำตามีแต่ว่าจะไปตะโกนและร้อง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกิ๊กดูสงครามเพลงครับ
และเป็นการต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ศักราชใหม่ด้วยนะครับ
ครับ ศักราชใหม่ 2012
ปีมะโรงงูใหญ่ยักษ์
และที่สำคัญปีนี้นี่ต้องเฮฮากันแน่นอนเพ่ราะเป็นปี
ใช
2555 เฮฮาไหมเฮฮาไหมเฮฮาแน่นอนเพราะความบันเทิงจะเข้ามาแล้ว
และในรายการของเราก็เป็นรอบที่2ของการแข่งขันแล้วนะครับประเดิมศักราชใหม่ด้วย
ใช่ใช่
จังหวัดหรืออำเภอต่างๆที่ผ่านการเอาชนะคนอื่นมาแล้ว
คนอื่นมาแล้ว
เก่งทุกทีม
ช่วงนี้
ช่วงนี้
ก็ยังกติกาการมอบรางวัล
ผู้ชนะก็จะได้รับ 20,000 จากมาม่า
ฮะ
และผู้แพ้ก็จะได้ 10,000 จากมาม่าครับ
ครับเราไปดูกันทั้ง8ทีมที่เข้ารอบมามีใครบ้างนะครับ
และนี่คือ 8 ทีมสุดท้ายในรอบที่ 2 สมุทรสาคร ชัยภูมิ ระยอง นครนายก ระนอง เพชรบุรี สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา
สองระจะมาเจอกันคงจำกันได้ว่าสองจังหวัดนี้พอจับฉลากว่าเจอกันปั๊บเนี่ยดีใจทั้งคู่
โอ้ดีใจ ดีใจเหมือนได้แก้ว เจอกันปั๊บอ้าว
ทางระยองครับขอเสียงหน่อย แปลกสอนแปลกสอน Happy New Year ฝั่งระนองขอเสียงหน่อยระนอง
นี่เขาก่อนผมจำได้ละนองนี่อยู่ฝั่งผมไม่เคยใส่เสื้อฟุตบอลมาขนาดนี้เนี่ย
พอชนะคราวที่แล้วไง
อ้าวมัน
ตัดเสื้อฟุตบอลเลยเพื่อรายการนี้เลย
เสื้อมาแข่งอันนี้เลยอ่ะ
ดูว่าจะได้ใส่อีกไหมหรือว่าใส่ครั้งสุดท้าย
นี่ฟังคุณนะ
อะไรนะ
นี่ฟังคุณ
ไม่เป็นไรฝั่งผมจริงใจ
โอ้จริงใจโอเค ต้องสู้กันเต็มที่แหละก่อนอื่น
แต่ก่อนจะสู้กันได้ก็ต้องมีศิลปินมาเปิดศึกให้กับเราครับ
ครับ โอ้โห
วันนี้เป็นสุดยอดหมอลำหญิงที่เรียกว่าโอ้โห
ชื่อเสียงโด่งดังนาน
featuring กับใครก็เป็นเรื่องหมด
ดังหมด
อ้าววันนี้เธอออกอัลบั้มใหม่
ไป ครับ
และไป featuring กับอีกคนหนึ่ง
กับ
แล้วก็โด่งดัง
ใช่
ประสบความสำเร็จมากทีเดียว
เพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไร
เพลงอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจแฟนสนุกมากพี่
โอ้โห
เดี๋ยวดิ้นกันระเบิดเลยนะฮะดิ้นกันระเบิด
เดี๋ยวนี้กันเลยนะเอาให้เต็มที่เลยนะพบเลยนะครับคุณสิริพรอำไพพงษ์
ครับ เจอ
เจ็บใจแทบพังแต่เฮ็ดหยังบ่ได้ คนทำร้ายใจคือคนที่ใจสุดร้าย ยามคนรักมีคนใหม่ มองมุมไหนก็ลำบากอยากใจแท้ เอาความไว้ใจไปใช้บ่ถูกทาง ทูลให้ทุกอย่างดูสิยังเปลี่ยนแปลง คนมาแย่งก็บ่อาย คนหลายใจก็บ่แค่หัวใจช้ำดำ จังแม่นเป็นเฮ็ดเฮ็ดคักแต่น้องบ่งอว่าใครจะช้ำ ผิดมีเป็นกอบเป็นกำตั้งใจทำบ่มีคำว่าพอ จังแม่นเป็นคักพักก็บ่หันสงสารกันบ้างบ่นอ รอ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 มือใดน้อสิรู้ต้นกันมือใดน้อสิรู้ต้นกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณนาง
สวัสดีครับ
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 นะฮะบอกแล้วว่า
ขออนุญาต
featuring กับใครก็เป็นเรื่องทุกครั้ง
นั่นไงนั่นไง
แล้วครั้งนี้เราก็ได้ต้อนรับน้องโจ๊กโซคูนะครับ
โจ๊กโซคูนี่แหละเห็นหน้าตัวเป็นๆวันนี้นี่เองไอ้นี่มา
สวัสดีครับ
featuring กับพี่เขา
ครับเป็นอัลบั้มของพี่นางครับ
อัลบั้มใหม่ล่าสุดอัลบั้มชุด
ชื่ออัลบั้มว่า
สตรีหมายเลขหนึ่งค่ะชุดที่ 14 ค่ะ
สตรีหมายเลขหนึ่งนะชุดที่14แล้วนะพี่นะ
ค่ะ 14แล้วค่ะ
มีใครมา featuring กับพี่บ้างเนี่ย
ก็มีน้องเอิร์ธขวัญวรัญญาแล้วก็น้องโจ๊ก
น้องโจ๊กเนี่ย อ๋อ มีคนอื่นด้วยนะ
แล้วก็อาจารย์ประฉลาดน้อยส่งเสริมด้วยศิลปินแห่งชาติ
ศิลปินแห่งชาติเข้ามาด้วยนะ
ค่ะ
ครับแต่ตอนนี้เพลงนี้กำลังแรงที่สุดเลยเวลาไปแสดงที่ไหนก็มีแต่คนเรียกร้อง
เพลงนี้เลย
ใช่ไหมฮะนี่กว่าจะได้คิวมารวมกันได้นี่ไปไหนมาไปไหนมาบอกมา
มาจากลำปางครับ
มาจากลำปางเมื่อกี้นี่เอง
มาจากลำปางมาจากลำปาง
เพิ่งลงจากเครื่อง
ฮะแล้วก็
แล้วดิ่งมาเลยเหรอ
แล้วไม่ใช่เครื่องบินด้วยเครื่องสูบน้ำ
โอ้ยมายังไง
ว้ายขนาดนั้นโอ้ย เดี๋ยวขอบคุณเขาก่อนแล้วกัน
นะครับขอบคุณมากนะครับ
นะขอบคุณนะครับคุณโจ๊กครับขอบคุณครับ
รอติดตามตอนต่อนะครับขอบคุณน้องโจ๊กครับ
ขอบคุณน้องนางของเจ้าหน้าที่รออยู่
พี่นางต้องยังอยู่ต่อเพราะเดี๋ยวต้องเป็นกรรมการให้กับเรานะครับ
ใช่นะ
เราก็เลือกเพลงที่ทุกคนร้องได้ในประเทศไทยร้องเพลงนี้ได้ทุกคนนะครับปริญญาใจนี่แต่เราไปดูก่อนไหมว่า
ใช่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  ไปดูก่อนนะทั้งสองทีมเชิญครับ
เกาะเสม็ดจังหวัดระยองและอำเภอเมืองจังหวัดระนอง
พบทั้งสองทีมเลยนะครับในเพลงปริญญาใจ
ปริญญาใจ
ได้หากับอายเหมือนใจได้ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนา วุฒิการศึกษามีน้อย
ขาดโอกาสเรียนเพราะจนเป็นคนเลื่อนลอยโชคดีมีอายเฝ้าคอยอยากยืนให้โอกาสใจ
ยิ่งคบยิ่งไกล มั่นใจอายเป็นคนดี ยามเจ็บยามช้ำชีวิตน้องมีอายคอยดึงไว้
เป็นพี่ยามท้อเป็นพ่อยามเมาหวั่นไหว ยามป่วยเฝ้าดูแลใจ ไอ้คือผู้ให้เรื่อยมา
บูชา อายเป็นเพราะรักในใจ เชื่อไหมเชื่อใจอายทุกเวลา
ได้โอกาสเรียนได้รักจากอายแทนค่า ขอบคุณสวรรค์เมตตา ประทานอายมายาใจ
ได้ฮักกับอายมั่นใจได้ปริญญา น้องอยู่ยืนสู้ ชีวาเพราะว่าอายปูทางไว้
มือประคองขอร้องอย่าได้เปลี่ยนไป อายคือปริญญาใจ น้องจึงได้นี้
ขอบคุณครับ
มันเยอะมันเยอะ
คือเรื่องเสียงร้องหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเสียงดีทุกคนแต่เรื่องของลีลาจะช่วย
ครับ
ร้องจะอมหัวคุณบีอยู่แล้ว
จะบอกให้พี่กิ๊กว่าพี่นางเหมาะเป็นกรรมการมากเพราะเคยดูมาก่อนตอนสองทีมนี้เขาชนะมา
ฮะ
เขารู้เบื้องหลังมาเลยก่อนจะมาถึงวันนี้ว่าเป็นยังไง
แต่ละคนก็เสียงใช้ได้นะพี่นะ
เสียงดีใช่ไหมฮะ
เสียงดีค่ะเสียงดีเพราะตอนนั้นกำลังผ่าตัดออกจากโรงพยาบาลใหม่ๆ
ใช้ได้นะ พี่เหรอ
ก็ได้นอนอยู่บ้านได้ดูพอดี เห็นหน้าน้องก็จำได้อะไรเงี้ย
คือถ้าแกไม่ป่วยแกไม่ได้ดูรายการเรา
ไม่ได้ดู
คิวงานคอนเสิร์ตเยอะไง
งานเยอะงานเยอะ
ไม่คิวงานคอนเสิร์ตเยอะคิวงานคอนเสิร์ตเยอะ
อ้าว
พี่ต้องเลือกก็แหละฝั่งไหนที่พี่พอใจที่สุดว่างั้น
ถ้าให้เลือกก็คือแต่เราก็ร้องสนุกสนานนะคะ
ครับ
ใช่
แต่ไม่ใช่ว่าร้องไม่ดีนะ
อ๋อร้องดีร้องดี
ร้องดีร้องดี
ร้องดีร้องดีเหมือนกันค่ะ
ร้องดีแต่ลีลาเขาเนี่ย ครับ
แต่ถ้าจะให้เลือกถ้าเป็นตัวสิริพรที่สุดก็คือ
ครับ ครับ
ฝั่งนี้ค่ะ
ฝั่งนี้นะ เพราะนั้นนะครับฝั่งระนองนำไป50 คะแน
50 คะแนน
น แล้วในรอบหน้าฝั่งระยองกอสเมทของเรานะฮะจะได้ร้องก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาดูว่าใครเป็นคนร้องคนแรก
ครับ อยากให้แนบร้องก่อนเพราะลักษณะของกำลังขึ้น เดี๋ยวยาหมดฤทธิ์
อย่า
เดี๋ยวยาหมดฤทธิ์
ช่วงนี้แนบแต่งเกาหลีขนาดนี้แล้ว แต่งเกาหลีมาขนาดนี้แล้ว
แต่ดีนะสนุกดีรายการนี้สนุกสนุกสนุกอ่ะสนุก
สนุกนะพี่นะ สนุกตรงเขาหรือสนุกตรงผม
สนุกสนุกคือคล้องจองกันเหมาะเจาะเลยค่ะดีค่ะ
เข้าจอกันนะ โอเคนะเดี๋ยวรอบหน้ากลับมาดูทางฝั่งเกาะเสม็ดของเรานะฮะ
ระยอง ระยองจะต้องร้องก่อนนะครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณก่อน
ครับ
พี่สิริพร อำไพพงศ์นะครับขอบคุณครั
ขอบคุณคร
ับ
บ ตอนนี้เราไปดูรอยยิ้มข้างสังเวียนกันต่อ